มาดิ ยืนนิ่งทำไม สวยเก็บอีกหนึ่ง โอ้ยยืนนิ่งแบบนี้ก็หวานหมูดีครับ มีอีกหรือเปล่าเฮ้ย ปาระเบิดแล้วเขาเล่นปืนอะไรอ่ะเฮ้ย เรียบร้อย เล่นปืนอะไรวะน่าจะเป็นมันเป็นปืนพกมั้ง ขอสับก่อนขอสับตัวนี้ก่อนสวย มีอีกหรือเปล่าเฮ้ยด้านหน้าด้านหน้ามีตัว เห็นหรือยัง สวยโหเขายืนนิ่งว่ะ เก็บอีกหนึ่งมีตัวชุบมีตัวชุบ อุ้ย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  ยิงไม่เจ็บเลยวะมดกัดเลยวะ เฮ้ยไม่ตายวะเฮ้ยอีกตัว เรียบร้อยตัวนี้มือเออ มาดิต่อยเหรอต่อยเหรอแล้วอะไรโอ้โหเชี่ย มาดิผมกดผิดเมื่อกี้ มาดิ นี่แน่ อุ้ย สวยเก็บไปหนึ่งคิวเฮ้ยมีตัวมา ตัวมาว่ะยังไงเดี๋ยวขอ เพิ่มเลือดนิดนึงมาดิ อุ้ย อุ้ยเชี่ยเกือบเกือบมาดิ กระโดด สวย ยังมีตัวลงอีกเหรอ โอ้โห ประมาณสามตัวหรือว่าตี้หนึ่ง พี่ไม่หวั่นอยู่แล้ว ขอความของหน่อย อุ้ย อุ้ย โห ดูเหมือนเขายิงกันแล้วนะ ลงมาก็ใส่กันเลยว่ะ ไม่มีปืน โอ้ เฮ้ยมันมีตัว มันมีตัวนะ อ้าวเจอเจอเจอ สวย ยืนเอ้ย อุ้ย สวยเก็บไปสองชิวๆ เรียบร้อยสามใบ คิวฟรีคิวฟรีว่ะ สวยเก็บไปสองต้นเกม มีอีกหรือเปล่ามาได้นะ อุ้ย หู แล้วมีตัวเฮ้ย มาดิ อุ้ย โอ้โหไม่โดน อุ้ยโอ้โหตายวอ ไวจัด มาดิ สวยเก็บอีกหนึ่งคิว เรียบร้อย เรียบร้อย มีเฮ้ยมีเสียง อุ้ยไม่ตายโอ้ย เก็บหมดตี้ครับผมสี่คิว น่าจะตี้เดียวกับที่ผมยิงไปเมื่อกี้นะ ไม่ค่อยมีของเลยว่ะ อ้าวแล้วมีตัวอยู่ด้านหน้าอีก ยิงเฮ้ย อ่านั่งแอบเหรอ แอบเหรอสวยเก็บไปอีกหนึ่ง ไปไปซับอุ้ย โห มีอีกว่ะมีอีกว่ะ โอ้ดูเหมือนผู้ผู้สาวเมื่อกี้เพิ่งลงนะ มีตัวมา โอ้โหฟาร์มาสยิงไม่โดนว่ะ เอ๊ะ โอ้ย มาดิเอ้ย อุ้ย ขู่เกือบตาย เล่นซองจะด้วยตัวนี้ เอ้ยมีอีกมีอีก มีอีกมีอีกมาดิเฮ้ย โอ้สองตัวโอ้โห เฮ้ย เกิน กล้าวัดกับพี่หรือเปล่าล่ะ มาดิ โอ้ย แล้วโดนระเบิด โอ้โหไม่โดนว่ะเฮ้ย แล้วโดนโดนตัวเอง แล้วถอยเลยเราวิ่งถอยไปตั้งหลักก่อนนะ เผื่อมันจะมาเยอะ เยอะหรือตัวเดียว ตัวเดียวหรือเปล่า มาดิ อุ้ยอุ้ยเจ็บนะดันเลยดันเลย ระหว่างที่เขาเจ็บเราดันเลย แล้วซองมาดิโอ้โหไม่โดน เฮ้ย ตายสวย โอ้โหมีเก็บอีกหนึ่ง เฮ้ยแล้วด้านหน้ามีตัว มาดิ ยืนนิ่งทำไม สวยเก็บอีกหนึ่ง โอ้ยยืนนิ่งแบบนี้ก็หวานหมูดีครับ มีอีกหรือเปล่าเฮ้ย ปาระเบิดแล้วเขาเล่นปืนอะไรอ่ะเฮ้ย เรียบร้อย เล่นปืนอะไรวะน่าจะเป็น เป็นปืนพกมั้ง ขอซ้ำก่อนขอซ้ำตัวนี้ก่อนสวย มีอีกหรือเปล่าเฮ้ยด้านหน้าด้านหน้ามีตัว เห็นหรือยัง สวยโหเขายืนนิ่งว่ะ เก็บอีกหนึ่งมีตัวชุบมีตัวชุบ อุ้ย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  ยิงไม่เจ็บเลยวะมดกัดเลยวะ ปืนอะไรวะมดกัดวะ พี่ดันเลยนะ จะเจอระเบิดหน่อยสองเม็ด น่าจะตาย ตายหรือเปล่าหลบได้วะ อุ้ยหลบได้อุ้ยสวย โดนเฉย ตึงๆแล้วตอนนี้ผมวิ่งมาตั้งนานเลยนะเพิ่ง เออ โหนึกว่าเสียงอะไร เสียงคนนี่หว่า นี่อุ้ยไม่ตายวะเฮ้ยไปดิ ไปไหนจะไปไหน โอ้เอ้ยอุ้ยอุ้ยด้านหลังไปดิ อุ้ย ไอ้วะสวย ไปไปไปเฮ้ยเชี่ยโอ้ นี่เสือป่าจระเข้โอ้โห หนีกระสุน เจอกระสุนอีก อะไรวะ พี่ชายสุดตึงลงมาแล้ว เมืองเดิมและมีตัวลงมาโอ้โหสามตัว แล้วอย่าได้ปืน อย่าพี่ได้ปืนขอปืนหน่อย สวยอุ้ยมาดิปืนรางรถไฟก็ได้มา เฮ้ยไม่ตายว่ะเฮ้ยอีกตัว เรียบร้อยตัวนี้มือเออ มาดิต่อยเหรอต่อยเหรอ เป็นนักมวยเหรอ นักมวยจะสู้กระสุนปืนได้ไงวะเพื่อนถามจริง อีกตัวเฮ้ยมีเสียงวะ มีเสียงวะ เดี๋ยวเราไปก่อนนะเราไม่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 เล่นดีกว่า ไปหาปืนหาชุดเกราะ โอ้โหตอนนี้ไอ้วอลหกลูกเลยเหรอ ใช้ได้ใช้ได้ ปืนอะไรอ่ะคิงเฟชเชอร์ เฮ้ยมีตัวมีตัว โอ้ย ขอแจมหน่อย ขอแจมหน่อยละกัน อ้าว ล้มแบบนี้พี่ขอซ้ำ มีอีกตัวนี่อยู่ไหนอะ อยู่ไหนเอ่ยอุ้ย โอ้ แล้วแล้วอะไรโอ้โหเชี่ย มาดิผมกดผิดเมื่อกี้ มาดิ นี่แน่ อุ้ย สวยเก็บไปอีกหนึ่งคิวเฮ้ยมีตัวมา ตัวมาว่ะ ยังไงเดี๋ยวขอ เพิ่มเลือดนิดนึงมาดิ อุ้ย อุ้ยเชี่ยเกือบเกือบมาดิ กระโดด สวยโอ้หมดตี้ ห้าคิวตึงตึง ตึงเกิน มีอีกตัว วิ่งเร็วเหลือเกินนะตัวนี้อ่ะ วิ่งเร็วเหลือเกิน ไปไหนละ ได้ยินเสียงอยู่ ด้านบนหรือเปล่า เจอระเบิดพี่หน่อยน่าจะอยู่ด้านบนนะสวยโดนด้วยเฮ้ยโดนด้วยว่ะ มาดิ ผู้สาวโอ้โหผู้ผู้ตุ้ย ผู้สาวยืนแบบนี้ก็เสร็จพี่ดิครับตาย
ไปตรงนั้น
เก็บอีหนึ่งคิว ของไม่ค่อยมีเลยว่ะ มีอีกไหมมีคนอีกเฮ้ย ด้านหน้าด้านหน้ามีตัวยิงอยู่ ขอไปส่องหน่อยละกัน ผมขอไปส่องอ้าว โหไม่เจ็บเลยว่ะ โดนนัดละยี่สิบเฮ้ยสวย คิวฟรีอีกแล้ว มีอีกหรือเปล่า มีอีกหรือเปล่า มาได้นะตอนนี้ แต่ไม่มีซองว่ะ ถ้าโดนรุม เอ็ม พี สี่สิบ น่าจะไม่ไหว มีอีกหรือเปล่า ตอนนี้มีอีกหรือเปล่าถามจริง ตอนนี้เหลือยี่สิบสามคน ดูเหมือนว่า เมืองนี้ เราจะเป็นเจ้าถิ่น คนหรือเปล่า คนใช่หรือเปล่าเมื่อตะกี้ อ้าวเฮ้ยมาดิหูผู้บ่าวเสื้อแดง อุ้ยปืน โอ้โห skill ใหม่ตัวละครใหม่ แล้วตั้งไอ้วอดัก แล้วปล่อยแล้วปัดอุ้ยโอ้เอาเอา เออเออโทษที เดี๋ยวขอปัญญาแป๊บนึงมาดิมาดิ กระโดด อุ้ย สวย โอ้โหปืนมีอีกตัวมีตัว ปืนระเบิดว่ะมีปืนระเบิด อุ้ย มาดิอ้าว อุ้ย โอ้โหมาดิอุ้ย ขู่กระทะ อู้ก็โอ้โห อุ้ย โอ้โหเฮ้ย ผมยิงไปตั้งเยอะนะ โอ้โหไม่ตายเฉย เกินไป มีตัวอยู่ด้านหน้า จังหวะนี้ หนีพี่ไม่พ้น หลังจากวิ่งมานานแสนนาน กี่ตัวได้ ตัวเดียว อ้าวเจอเฮ้ยสองตัว สวยเก็บไปอีกหนึ่ง มาดิตั้งไอวอลปิด ขอปัญญาหน่อยละกันถ้าไม่ลงมา จะอ้อมมาเหรอมาดิ มาได้นะ จะหนีหรือเปล่านี่ หนึ่งคิวโอ้โหของเยอะใช้ได้นะตัวนี้ ผู้สาว ขอปัญญาแป๊บนึง ตัวเมื่อกี้น่าจะหนีไปแล้วนะ น่าจะไปชุบว่ะ ถ้าความคาดเดา ความอะไรสักอย่างผมมันไม่ผิด ไม่มีว่ะเฮ้ย ไม่มีว่ะ ไปไหนอ่ะ เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัว อ้าวได้เจอ โครโนซะด้วยมาดิ อุ้ย ไม่โดนด้วย อุ้ย สวยอุ้ย ซองหมดกระสุนพอดี เกือบตาย ในด้านหน้ามีตัว ทำไมเพิ่งลงมาเหรอ ฮะ เพิ่งลงมาเหรอแล้วชุบเพื่อนเลยเหรอ ไม่ได้นะแบบนี้ต้องมาคุยกับพี่สักก่อน อ้าวโอ้โหเม็ดเดียวแตก อ่อนเกิน มีของอะไรบ้างโอ้ ใช้ไม่ได้เลยว่ะ มีอีกหรือเปล่าตอนนี้เหลือยี่สิบสองคน เก็บไปสามคิวเองโหน้อยเกิน น้อยจริงนะ อุ้ย โอ้โห ด้านหน้ามี อุ้ยขวาก็มี เอาดิ ยิงฟรีอีสปอร์ต แล้วได้คิวด้วย มีใครล้าน ดูเหมือนด้านหน้าเราเมื่อกี้ก็มีนะ นั่นไง โอ้ย ยิงกันสนั่นเฮ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยยิงฟรีอีสปอร์ต การลงหนึ่งสี่ถึงมันจะอยู่คนเดียวแต่ก็ยิงฟรีฮะ โหพูดอะไรของกู ดูเหมือนซ้ายมือมีตัวอีกนะ ด้านหน้าก็มีว่ะเฮ้ย มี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 ตัวมามีตัวมายังไง โอ้ยผู้บ่าว เรียบร้อยยิงฟรีอีสปอร์ตมาดิ ไอ้วอสวย มาดิสวยเม็ดเดียวแตกเฮ้ยมีมี โอ้ผู้สาวอุ้ยอุ้ย โดนหนึ่งเม็ดตั้งไอ้วอแล้วโดน อุ้ยวงแดกไปแล้วหนึ่ง ไม่ได้คิวด้วย พันยาด่วนพันยาก่อนเพื่อนเฮ้ยพันยาก่อนโอ้โหวงแรงจัดตอนนี้ไม่ได้โอ้โห เรียบร้อย ยาใหญ่ก็ไม่ไหววะ บวกห้าสิบเจ็ด คิวเจ็ด damage สามพันห้า เกินไปวงแรงเกิน
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
No, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but on.